วันนี้นะคะจะพาปวงสงนิกรชาวไทย ติดตามพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงปั้นทรงสร้างงานศิลป์ของแผ่นดิน ซึ่งเป็นลูกชาวนาชาวไร่ยากจนนะคะเหนือสิ่งอื่นใด นี่คือพระเมตตาที่พระราชทานรายได้และอาชีพให้กับพวกเขาเหล่านั้น สามารถดำรงชีวิตและลุกขึ้นยืนบนลำแข้งของตัวเองได้ค่ะ เราไปข้างในกันนะคะไปค่ะ
คนเหล่านี้เป็นลูกชาวไร่ชาวนาที่ยากจนที่สุด และได้เลือกข้าพเจ้าเลือกมาเป็นพิเศษ เลือกจากความยากจน ใครครอบครัวไหนยากจนที่สุด แล้วก็มีลูกมากที่สุด จะเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ข้าพเจ้าจึงเลือกมา และมาอยู่ที่ในพระบรมมหาราชวัง ที่ตึกเก่าๆ ที่ดั้งเดิมเป็นที่อยู่ของเจ้านายต่างๆ มากมายก่ายกอง ข้าพเจ้าก็ให้เขาอยู่ที่นั่น แล้วก็มาทำการฝึกฝนที่จิตรลดา
จากพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ นับเป็นสิ่งย้ำชัดว่า ทรงมุ่งมั่นทรงงาน สนองพระบรมราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังสะท้อนผ่านผลงานมากมาย ของสมาชิกศิลปาชีพจากทั่วประเทศไทย ได้รับการคัดสรรจัดแสดงไว้ในงานศิลป์แผ่นดินครั้งที่สี่ ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บนเส้นทางแห่งพระราชกรณียกิจเสริมรักสร้างแผ่นดิน พระองค์ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยี่ยมราษฎรทุกหนแห่งของประเทศ ทรงได้สัมผัสถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ยากไร้ของราษฎรในชนบท และด้วยพระราชหฤทัยห่วงใย ประกอบกับความภาคภูมิใจในฝีมือการสร้างงานศิลปะของราษฎรที่ทรงพบเห็น จึงเป็นแรงบันดาลพระราชฤทัยให้ทรงฟื้นฟูงานหัตถกรรมพื้นบ้านเพื่อเป็นแหล่งรายได้แก่ชาวบ้านและนำมาซึ่งการถือกำเนิดของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี โรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรลดาสถานที่ฝึกอบรมศิลปาชีพได้สร้างสรรค์บุคลากรและผลงานประณีตศิลป์ชั้นสูงรวม ยี่สิบสาม สาขาได้พัฒนาช่างศิลปาชีพสู่ระดับฝีมือช่างหลวงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และยังคงยึดมั่นในพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางงานศิลปาชีพช่วยสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่ราษฎรควบคู่ไปกับการทำรงรักษามรดกศิลป์ของแผ่นดินไทย
เงินที่ประชาชนทูลเกล้าถวายพระองค์ท่าน พระองค์ท่านเนี่ยเอาเงินเหล่านี้กลับสู่ราษฎร เอาเงินเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเงินเดือน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จะคืนกลับไปยังแผ่นดิน ฉะนั้นคนที่ได้ทูลเกล้าถวายเงินกับสองพระองค์ ก็ได้ให้ได้ภูมิใจว่าทุกท่านได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินส่วนหนึ่ง แม้แม้ว่าท่านจะไม่ได้มาทำงานศิลปะเหล่านี้ แต่ท่านช่วยให้ราษฎรตามต่างจังหวัด ราษฎรที่ยากจนเนี่ยได้สามารถยืนบนลำแข้งลำขา ได้เลี้ยงลูก ได้ให้การศึกษาลูกได้ ซึ่งจะเป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไปค่ะ
ได้มาอยู่ที่นี่นะคะ คือทางบ้านยากจนค่ะ แม่ถวายผ้าท่านก็เลยขอมาหนึ่งคนในลูกแปดเก้าคนค่ะ ได้มาทำงานที่นี่แล้วก็มีเงินเดือนส่งให้พ่อให้แม่ เมื่อก่อนกินเงินเดือน กินข้าวกระสอบหนึ่งก็ไม่พอลูกเยอะค่ะ ก็มาทำงานนี่แม่ก็ พอได้ซื้อนาแล้วท่านก็ให้พระราชทานนา แล้วก็บ้านที่อยู่ด้วย ทางบ้านก็มีเงินใช้ พ่อแม่ก็ดีฐานะดีขึ้น
ก็มาตั้งแต่ปีสามสอง จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ก็เงินเดือนที่ได้จากทุกวันนี้ก็ได้ไปส่งลูกเรียน แล้วก็เลี้ยงครอบครัว ก็คิดว่าจะทำงานตรงนี้ไปอีกนาน แล้วก็ตั้งใจทำมาทุกวันนี้ก็คิดอยู่เสมอว่าตั้งใจทำเพื่อท่าน
ขอบคุณพระองค์ท่านที่ท่านให้เรามีโอกาสหนูทุกวันนี้ มีกินมีใช้ทุกวันนี้ ครอบครัวมีความสุขความเจริญก็เพราะพระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ
งานตกแต่งด้วยปีกแมลงทับที่เหล่าสมาชิกศิลปาชีพกำลังขมักเขม้นตั้งอกตั้งใจนี้จะเป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นเอกฝีมือลูกหลานชาวนาชาวไร่ที่ร่วมกันรังสรรค์ขึ้นเพื่อสื่อแสดงถึงหัวใจที่เปี่ยมด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มีพระราชดำริให้นำปีกแมลงทับที่ตายตามธรรมชาติมาประดับตุ๊กตา รูปสัตว์และตัวละครในวรรณคดี เป็นเอกลักษณ์ของตุ๊กตาไทยตามพระราชดำริที่สวยงามเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังโปรดให้นำปีกแมลงทับมาตกแต่งไว้บนผลงานชิ้นสำคัญอย่างประณีต รอคอยที่จะอวดสายตาทุกคู่ได้ชื่นชมณพระที่นั่งอนันตสมาคม เช่นเช่นเดียวกับตุ๊กตาไม้โมกมันอันประณีตงดงามเหล่านี้ จึงเป็นตัวแทนบอกเล่าประวัติศาสตร์บทใหม่ของหัตถศิลป์ตุ๊กตาไทย อันเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสำคัญเหนืออื่นใด การดำเนินงานของสถาบันสิริกิติ์กว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ได้บ่งบอกชัดเจนว่า พระราชดำรัสอันลึกซึ้งที่ทรงประสานสองประโยชน์ของงานศิลป์ได้ช่วยชุบชีวิตของผู้ยากไร้และสร้างอนาคตที่สดใสแก่งานศิลปะของชาติได้ปรากฏเห็นแล้วอย่างชัดเจน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
วันนี้คือความมั่นคงให้กับประสงค์นิกรของพระองค์ คือความมั่นคงให้กับแผ่นดินในด้านการอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม และนี่คือความร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์สวัสดีค่ะ